สวัสดีค่ะ วันนี้เรามา คั่วงาดำกันนะคะ คั่วตอนคั่วก็ใส่เกลือไปนิดนึงเพื่อให้มีรสชาติ คั่วเสร็จพอมันเย็นก็เอามาตำ มีประโยชน์นะคะงาดำ เอาไว้ใส่กับกาแฟดำ หรือใส่ทานกับข้าวสวยก็ได้นะคะ คั่วเสร็จพอมันเย็นก็เอามาตำได้นะคะ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากค่ะ ประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยค่ะ คั่วเสร็จจะมีกลิ่นหอมๆค่ะ หอมงา